เราไม่เคยคิดเลยครับว่าเราจะมาถึงตรงนี้ได้ มีหน้าที่การงานที่มั่นคง ไม่คิดเลยว่าเราจะเป็นนักกีฬาทีมชาติ คนหลายล้านคนอยากจะเป็น แต่เราดันได้เป็นในหนึ่งในนั้น กรีฑาประเภทกระโดดค้ำผมเรียนโรงเรียนวัด แล้วก็เห็นพี่คนหนึ่งที่เล่นกรีฑามาก่อน เห็นเขาเท่ดี เป็นไอดอลคนหนึ่ง เราก็เลยแบบอยากมาเล่นประเภทนี้บ้าง หัวใจในการเล่นกีฬากระโดดค้ำก็คือต้องไปกับไม้ให้ได้ ก็คือเราต้องเอาความแข็งแรงของเราไปสู้กับไม้ที่แข็งมากๆ ไม้หนึ่ง โอ๊ตรู้สึกว่ามันมันท้าทาย เริ่มแรกโอ๊ตได้มาเก็บตัวกับโค้ชสมพงษ์ขอเข้ามาร่วมแคมป์มาฝึกได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี มีการพัฒนาเพื่อที่จะมาติดทีมชาติ ได้เข้าแคมป์ฝึกแคมป์แล้วก็มีการ test ซีเกมจนติดซีเกมที่มาเลเซียปี สองพันสิบแปด ตอนนั้นได้เหรียญเงินได้ แล้วหลังจากนั้นโอ๊ตก็ติดซีเกมมาเรื่อยๆ แล้วก็เป็นตัวแทนไปแข่งเอเชียเกมที่โดฮา กาตาร์ได้เหรียญทองแดงมา มีมีแค่คนเดียวครับ <laughs> มีคนในใจแล้วครับ เขาก็คอยเป็นกำลังใจให้ทุกวัน ก็ถามว่าเหนื่อยไหมวันนี้อะไรเงี้ย การเล่นของโอ๊ตมันก็มีทั้งเจ็บตึงบ้างเมื่อยบ้างเหนื่อยบ้างอะไรเงี้ย เขาก็คอยเป็นกำลังใจให้ให้ผ่านวันนั้นไปได้ประมาณนั้น ฝากแฟนๆชาวไทยนะครับ ร่วมเป็นกำลังใจให้ทัพนักกีฬาไทยในศึกซีเกมที่จะถึงนะครับ ฝากเชียร์โอ๊ตที่สนามศุภหรือราชมังคลากีฬาสถานด้วยนะครับ